โทษทีนะมึงมาช้าน่ะเพิ่งเอาเบนซ์มาเข้าอู่ เดี๋ยวเซลฟี่แป๊บนึงเพิ่งซื้อ iPhone 7 Plus มา อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวแฟนโทรมามึงก็แบบนี้ อ๋ออยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ อ๋อ dinner อ๋อโอเคแบบ yes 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 ที่ไหนนะ rooftop เลยเหรอ rooftop เลยเหรอ rooftop เลยเหรอ อ๋อโอเคก็กินบ่อยแล้วก็กินบ่อยแล้ว ไม่เผ็ดนะกินอาหารเผ็ดไม่ได้ไม่เคยกินเผ็ดเลยนะไม่เคยกินเผ็ดเลย เจอกันนะคะ bye นี่น้ำอะไรอ๋อ mango อุ้ยแป๊บนึงนะแม่กูโทรมา
ฮัลโหลอีแม่อุ้ยแม่หยัง เดี๋ยวลบหมู่ก่อนแป๊บอีแม่โทรมาหยังยามนี้เนี่ยเออ กินข้าวโอ้กินข้าวแลงกับมื้อนี้มีนัดกินข้าวแลงกับผู้บ่าว เออ อุ้ยอีหยังนะมีหยังกินหมกปลา หมกปลาคอติ ฮะ อุ้ยใส่ผักอีตูใส่ผักเขียวเลื่อยอู้มัก มีหยังอีกมีหยังอีก มีตำบักหุ่งบ่ ฮะ โอ้มีตำบักหุ่งนำติเออใส่พริกหลายๆเด้อใส่พริกหลายๆอุ้ยมักแบบเผ็ดๆใส่บักนาวหลายๆส้มๆนำแบบตำใส่บักขามนำเออปลาแดกต้องใส่นะมีปลาแดกบ่เนี่ย ปลาแดกต้องใส่ตอนนะตำบักหุ่งบ่ใส่ปลาแดกนี่บ่ใส่ตอนนี่เครียดเด้เออ มีหยังอีกมีหยังอีกเห็นมาฝนตกอีพอไปไต่อึ่งยัง ไต่อึ่งไต่อึ่งก็มี อุ้ยตายแล้วหือ ต้มอึ่งติ อุ้ย มันตอนนี้มันหนาไถหุดนาแม่นบ่หนาไถหุดนาน่ะแม่เออ โอ้ มันเขียดฮวกมีฮวกนำหมกฮวกหมกฮวก ใส่ข้าวเบียร์นำแม่นบ่เออเอออุ๊ยเดี๋ยวบ่เป็นหยังอั่นผู้บ่าวพาไปกินข้าวเทิงอั่นดาดฟ้าแหมก็เลยเดี๋ยวสิแอ๊บแบ๊วเดี๋ยวสิแกล้งว่ากินหลายเดี๋ยวสิฟ้าวอิ่มแล้วกลับไปกินข้าวกับบ้านนะเจ้าเด้อฟ้าวเออถ้าแม่นเจ้าหิวเจ้ากินไปก่อนเด้อแม่เด้อเออเอาฮู้กันแค่นี้ล่ะแค่นี้ก็ สิกินตำบักหุ่งก็อยู่นี่ก็กินบ่ได้เดี๋ยวหมู่มันสิว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เออเออเออจ้าแค่นี้จ้าวางสายเด้อเออฮักอีแม่เด้อเออเดี๋ยวกลับไปกินข้าวบ้านจ้าบ๊ายบาย โอ๊ยโทรมาหยังยามนี้ดอก
เป็นไงล่ะคะ ดูคลิปแล้วสนุกใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆ โดนๆ ต่อไปนะ ให้กดติดตามที่วงกลมของรูปเฟี้ยวๆ นั่นเลยที่ใส่แว่นน่ะกดนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละสอดอสไตล์มาแล้วค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย